สนับสนุนข่าวโดย อาร์ เอ็ม ที ริมภูมวยไทยอะคาเดมี่ เดสปา
กลับเข้าสู่รายการ Weekly Round Up นะคะ และมาดูกันต่อเนื่องที่ข่าวอันดับที่ สาม ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ อันนี้เป็นกรณีนะคะที่ทางด้านตำรวจแจ้งจับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันนะคะในประเด็นที่มีการจัดตั้งเสวนาตำรวจไทยมีไว้ทำอะไรในข้อหาหมิ่นประมาทค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านคิดยังไงไปลองฟังค่ะ
สั่งแจ้งความหมิ่น ตำรวจไทยมีไว้ทำอะไร
ถ้าสถานการณ์ในปัจจุบันไม่มีตำรวจอะไรจะเกิดขึ้นกับสังคมกับประเทศชาติ มองแต่มุมมืดไม่มองมุมสว่างไม่เข้าใจไม่เห็นใจ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าใน สองแสน กว่าใน สองแสนห้าหมื่น คน นะครับ ย่อมมีน้ำดีมากกว่า
ก็ได้มีการแจ้งจับแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่จัดตั้งงานเสวนานี้ขึ้นมา
เออ
นะคะ
สมมุติคุณเป็นตำรวจนะ
ค่ะ
แล้วคุณได้ยินคำนี้คุณจะคิดยังไงตำรวจไทยมีไว้ทำไม
อืม อืม ค่ะ
<laughs> มันคิดได้สองสามอย่างนะ
อืม
มันคิดอย่างที่หนึ่งคือ เขาถามคุณเพื่อให้คุณตอบว่าคุณ
อ้าวเราก็บอกหน้าที่ของเราไป
คุณเป็นตำรวจอยู่วันนี้อ่าบอกรักษากฎหมายอะไรก็ว่าอะไร
นะคะดูแลประชาชนเป็นที่พึ่งประชาชนก็ตอบเขาไป
แล้วก็ตอบไปว่า หรือแต่ผมอาจจะคิดว่าให้คุณถามอย่างนี้นะคุณบอกว่าไม่ควรจะมีผมไว้นี่ใช่ไหม
อืมอ่ะคิดได้สองอย่างค่ะ
อาจจะไหมมันคิดอย่างนั้นนะ ทีนี้ปฏิกิริยาเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะ ก็ ตำรวจก็ทำได้สองสามอย่างอีกเหมือนกัน
อืมยังไงบ้างคะ
ว่าถ้าเรามองว่ามันเป็นการเสวนาทางวิชาการ
อืม
ให้เหตุผลมาว่าเออตำรวจทำดีอย่างนั้นทำไม่ดีอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็เฉยๆ
อืม
แล้วก็นั่งฟังเราก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะ
อืม
อย่างที่สองก็คือบอก โอ้โหอย่างนี้คุณดูหมิ่นเหยียดหยามผมแจ้งจับเลยอย่างนี้
อืม อ่าอ่าเป็นแบบที่ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นกรณีที่สองนะคะ
อ่ะอย่าง อย่างที่สามก็คือ เข้าไปขอข้อมูลเลย
อ่า
เข้าไปขอรายละเอียดเลยว่ายังไงยังไงแล้วมาดูที่ว่า ไอ้ที่เขาพูดเนี่ยเฮ้ยมันมีมูลความจริงไหม
อืมตรงไหนที่เรายังไม่ดีตรงไหนที่ประชาชนมองแล้วเราไม่ดี
นะ เออเออเออเพื่อเอามาเป็นส่วนในการปฏิรูปสถาบันตำรวจ
ค่ะ
ถูกไหมอ่าแล้วอีกส่วนหนึ่งนะ
อืม
ถ้าคุณไม่เชื่อคณะนี้คณะเสวนาเนี่ยคณะอะไรองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าเขามีอคติกับเรา
อืม
หรือเขาจงใจที่จะ จัดงานกล่าวร้ายเราอะ
อืม
คุณไปเช็คกับทำวิจัยกับประชาชนใช่ไหม
ค่ะ
อ่าในวงกว้างเลยนะ
อืม
เออคุณจะได้ตัวผู้รับบริการที่แท้จริงเลยก็คือประชาชนผู้
อืม ก็เหมือนธุรกิจทั่วไปเนี่ย เวลาเขาประเมิน
เขาต้องเขาต้องรีเสิร์ชเออเขาต้องดูรวบรวมข้อมูลเหล่านี้มานะฮะแต่ว่าถ้าเรา
เขาประเมินกับลูกค้า ใช่ไหมคะ ค่ะ
นั่งคิดเองเออเอง บอก นี่แตะไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้และเรื่องนี้เวลาไปแจ้งจับอย่างนี้เนี่ยนะ
อืม
ผมก็คิดว่าเหมือนกับ เวลาสื่อมวลชนเขาโดน เขาโดนแจ้งหมิ่นประมาทนะนะ อ่า
ค่ะ
และและคดีมันหลุดเนี่ยศาลก็บอกว่า เขาวิพากษ์วิจารณ์ด้วยบริสุทธิ์ใจ
อืม
ไม่ได้มีอคติ
อืม
เข้าใจไหมเออเพราะฉะนั้นมันก็มันก็มีทางเป็นไปได้ทั้งนั้นแต่ผมคิดว่าข่าวนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีกับตำรวจอะไอ้การไปแจ้งจับนี่นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เออประชาชนก็บอกโอ้โหเวลาเขาพูดถึงคุณเนี่ยคุณไม่ฟังคุณคุณมองเป็นหมิ่นประมาทซะหมด
แต่ต้องยอมรับนะคะว่าเวทีนี้เนี่ยได้รับความสนใจกับประชาชนเยอะเลยทีเดียวไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะคะ
เพราะ เพราะเพราะว่าตำรวจมันอยู่ในสายตาของประชาชน
อืม
นะฮะเอ่อมันเป็นองค์กรที่เรียกว่าเบอร์ต้นๆเลยที่จะต้อง
อันดับแรกเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเลยที่มีความเกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรง
ปฏิรูปเอ อใช่ ใช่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  ใช่ใช่แล้วเขาก็คิดว่าตรงนี้แหละ เป็นสถาบัน เบอร์แรกๆเลยที่จะต้องรีบปฏิรูปให้เร็วที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเวลามีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็ฮือฮาและคนที่เข้าไปแจ้งผมไม่รู้เขาแจ้งจับใครบ้างนะทุกคนหรือเปล่าก็ไม่รู้ในนั้นก็
อืม ค่ะ อ่ะบางคนค่ะ มี สองสาม ท่านนะคะที่
เหรอเออ
ที่โดนแจ้งด้วยนะคะอืม
เออเออเออก็ก็ก็ว่ากันไปนะแต่ผมคิดว่าผมคิดว่าเป็นผมเป็นตำรวจนะผมผมไม่เอา
อ่ะ เอาเป็นว่าก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าเรื่องนี้จะจบลงเอยอย่างไรนะคะ ไปดูกันต่อค่ะที่ข่าวอันดับที่สองประจำสัปดาห์นี้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวความคืบหน้าเกี่ยวกับการยึดทรัพย์คดีทุจริตการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐเนี่ยซึ่งมีมูลค่าถึง สองหมื่น ล้านบาทค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านคิดยังไงลองไปฟังก่อนค่ะ
วิษณุลุยยึดทรัพย์ ยิ่งลักษณ์ บุญทรง
ก็จริงๆถ้าทำผิดก็ก็ยึดได้เพราะว่าตอนนี้มีกฎหมายกำหนดกฎหมายรองรับอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าในการตรวจสอบทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมีความผิดจริงก็ก็มีความคิดเห็นว่าสมควรให้ยึด
ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้มีความคืบหน้าขึ้นมาแล้วค่ะ
อืม เขาบอกว่า คดีที่เกี่ยวกับการคอร์รัปชันซึ่งเป็นที่เพ่งเล็งหรือเป็นที่วิตกกังวลของสังคมเนี่ยจะต้องรวดเร็วเฉียบพลัน
ค่ะ อืม
และก็รุนแรง
อืม
นะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคดีเหล่านี้ทีนี้ขณะนี้เนี่ยผมมีข้อคิดเห็นสองสามอย่าง
ค่ะ
อันแรกก็คือว่าการไปยึดทรัพย์เนี่ย มันมันเหลืออะไรให้ยึดหรือเปล่า
อืม
อ่ามันมีทรัพย์สองอย่าง
ค่ะ
อสังหาริมทรัพย์ทรัพย์ที่เคลื่อนย้ายไม่ได้กับสังหาริมทรัพย์
อืม
อย่างคุณบุญทรงเนี่ยมีเงินอยู่สามล้าน
ค่ะ
มีเงินบัญชีให้ยึดแค่สามล้าน
อ๋อ
เออไอ้ทรัพย์มันเดินมีขามันเดินไปไหนหมดแล้วเราไม่รู้นะ
อืม
เออส่วนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันอาจจะมีอสังหาริมทรัพย์เยอะ
ๆ ค่ะ
ใช่ไหม ทีนี้ เอาละถ้ากฎหมายมันเอื้ออำนวยให้ มีการยึดหรือหรือจะผมไม่รู้ยึดหรืออายัดนะ
อือ ๆ ๆ
ก็ทำไปแต่จะต้อง ทำให้เห็นประจักษ์
ค่ะ
ในกระบวนการยุติธรรมว่าเขาได้กระทำความผิดจริงๆขณะนี้สังคมมองว่าเขาผิดอ่ะเอานึกออกไหมมองว่าเอ้ยไอ้เนี่ยโอ้โหมันโกงกันทุกเม็ดเลยกระบวนการเออมัน
อืม ค่ะ มีสร้างความเสียหายจากโครงการนี้นะคะ
มันมัน ใช่เสียหายเยอะแล้วก็มันหละหลวมมันปล่อยปละละเลยให้ทำกันอย่างนี้นะนี่คือสังคมมองนะแต่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ค่ะ อืม
จะมองแบบสังคมไม่ได้เขามองตามหลักฐาน
อืม
ที่นำมาเสนอ
ค่ะ
ถ้าหากหลักฐานตัวนั้นเมื่อศาลตัดสินมาศาลมีเหตุผลเสมอที่จะตัดสินตามหลักฐานที่มีอยู่
อืม
นะฮะแล้วสังคมก็เขียนว่าเอออันนี้มันยุติธรรม ถ้าสมมติศาลตัดสินมาบอกเฮ้ยอันนี้มันไม่ชัดนะเขาไม่ผิดนะ
ค่ะ
ก็ต้องคืนเข้าไป
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น บุคคลที่อยู่ในกระบวนการตรงนี้ของผู้ต้องหาเนี่ย
ค่ะ
มีเยอะ แล้วก็มีคดีซับซ้อนเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ <laughs> คดีเต็มศาลไปหมดเลยนะฮะวันนี้เนี่ยกระบวนการนี้มันเริ่มถึงขั้นที่ยึดทรัพย์แล้วซึ่งฟังดูซึ่งฟังดูมันก็รวดเร็วและรุนแรงนะแต่จริงๆมันยังไม่หมดนะ
ค่ะ อืม
มันยังมีคดีอาญาถึงขั้นติดคุกติดตารางด้วยนะ
อืม
สำหรับคนที่กระทำความผิด นะผมก็ คาดหวังคาดหมายแล้วก็ขอให้กระบวนการนี้เดินไปอย่างรวดเร็วแต่ถูกต้องชอบธรรม
ค่ะ อืม
นะ
ค่ะ ก็เป็นคดีใหญ่ที่ต้องติดตามความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าในช่วงหน้าค่ะ เรามีอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ข่าวอันดับที่หนึ่งของเราประจำสัปดาห์นี้นะคะ เป็นความคืบหน้าในการบุกค้นวัดพระธรรมกายค่ะ แต่ว่าอดใจรอนิดนึงกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ